สวัสดีครับ ตามใจพีมครับผม วันนี้ตามใจพีมก็พาทุกคนนะครับผมมากินข้าวนะครับผม วันนี้ก็ออกเจแล้วเนาะ แต่จริงๆแล้วยังนะครับผม แต่ว่าผมออกเจก่อนเนาะ เนื่องจากว่า น่าจะไม่ไหวเพราะว่าร่างกายเราก็ต้องใช้แรงเยอะนะ ก็เลยต้องมาออกเจเยอะก่อนออกเจก่อนเนาะ มีอะไรหลายอย่างด้วยแหละเนาะ ก็วันนี้มากิน เขาเรียกว่าอะไรนะพริกแกงเนาะพริกแกงทะเลนะครับผม ก็ร้านก็คือร้านอิ่มจังนะครับผม ร้านอิ่มจังนะครับผม มีบรรยากาศตอนกลางคืน น่ากินมาก บรรยากาศรอบๆนะครับผม ครับผม มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ น่ากินมากดูสีซะก่อน ก็ประมาณนี้นะครับผม ให้มีความสุขในวันหยุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ